Gemini Advanced ยกระดับการสื่อสารของคุณด้วย AI ในโลกที่เชื่อมต่อกันอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนการสื่อสารข้ามพรมแดนทางภาษา เป็นสิ่งสำคัญสำหรับความสำเร็จไม่ว่าคุณจะเป็นนักธุรกิจที่ต้องการปิดดีลระหว่างประเทศนักการศึกษาที่ร่วมมือกับเพื่อนร่วมงานต่างชาติ หรือนักเดินทางที่สำรวจวัฒนธรรมใหม่ๆ อุปสรรคด้านภาษาก็อาจเป็นอุปสรรคสำคัญได้ นี่คือที่มาของ Gemini Advanced ซึ่งเป็นผู้ช่วย AI ที่ปฏิวัติวงการ ซึ่งออกแบบมาเพื่อทำลายกำแพงภาษา Gemini Advanced ขับเคลื่อนโดยเทคโนโลยีล้ำสมัย สามารถแปลข้อความได้อย่างราบรื่น และแม่นยำในภาษาต่างๆ ทำให้มั่นใจได้ว่าข้อความของคุณจะคงความหมาย และความแตกต่างทางวัฒนธรรมเอาไว้ เพื่อแสดงให้เห็นถึงความสามารถที่น่าทึ่งของ Gemini Advanced เรามาทำการสาธิตแบบสดๆกัน หนึ่ง เอกสารภาษาไทย เราจะเริ่มต้นด้วยจดหมายเชิญเป็นภาษาไทยในรูปแบบ พี ดี เอฟ ซึ่งเป็นสถานการณ์จริงที่คุณอาจพบ สอง การแปลที่แม่นยำ Gemini Advanced จะวิเคราะห์ข้อความภาษาไทยอย่างรวดเร็ว และแปลและเป็นภาษาอังกฤษที่ชัดเจน และสละสลวยคุณจะเห็นความสามารถในการจับความแตกต่างของภาษาได้อย่างน่าประทับใจ สาม การตอบกลับอย่างมืออาชีพ เมื่อเข้าใจเนื้อหาของจดหมายแล้ว Gemini Advanced จะช่วยคุณสร้างจดหมายตอบกลับที่เหมาะสมเป็นภาษาอังกฤษคุณจะพับประหยัดเวลาและมั่นใจได้ว่าการตอบกลับของคุณจะมีความเป็นมืออาชีพ และเหมาะสมทางวัฒนธรรม ไม่ว่าคุณจะเป็นมืออาชีพนักการศึกษาหรือใครก็ตามที่ต้องการสื่อสาร อย่างมีประสิทธิภาพ ในระดับสากล Gemini Advanced คือเครื่องมือที่คุณขาด ไม่ได้สัมผัสพลังของ Gemini Advanced วันนี้ และยกระดับการสื่อสารของคุณไปอีกขั้น